แม่น้ำสายชายแดนไทยเมียนมาเคยสร้างความหายนะจากน้ำท่วมและดินโคลนถล่มทั้งฝั่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสร้างความเสียหายให้กับทั้งสองฝั่งประเทศอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยฝั่งไทยมีอาคารร้านค้าและบ้านเรือนถูกน้ำท่วมและจมดินโคลนมากกว่า หกพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังระบบสาธารณูปโภคต่างๆเสียหายอย่างหนักเช่นถนนสะพานท่อน้ำประปาเป็นต้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดรายส่วนฝั่งประเทศเมียนมาคาดว่าได้รับความเสียหายมากกว่าฝั่งไทยเสียอีก ปัจจุบันฝ่ายไทยโดยคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ระดมกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนแก้ไขปัญหาก่อนฤดูฝนน่าจะมาถึงโดยมีการร่วมกับประเทศเมียนมาภายใต้คณะกรรมการร่วมไทยเมียนมาเกี่ยวกับเขตแดนคงที่ช่วงแม่น้ำสายแม่น้ำรวกหรือ เจ ซี อาร์ เบื้องต้นมีความชัดเจนว่าฝ่ายไทยต้องการขุดลอกแม่น้ำสายไปจรดแม่น้ำรวกที่เป็นเส้นเขตแดนระหว่างกันโดยจะมีการขุดลอกแม่น้ำสายระยะทาง สิบสี่กิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตรและแม่น้ำรวก สามสิบกิโลเมตร แปดร้อยเก้าสิบ เมตรจากข้อมูลของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติระบุว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองได้มีการออกแบบผนังกั้นน้ำตรงริมฝั่งในจุดวิกฤตตั้งแต่ชุมชนถ้ำผาจมหัวฝายและสายลมจอยติดกับบ้านปงถุนจังหวัดท่าขี้เหล็กระยะทาง สามกิโลเมตร เก้าร้อย เมตรทำให้อาจจะมีการเวนคืนที่ดินไปตลอดความยาวของพนัง สถานะโครงการเมื่อถึงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือฝ่ายไทยจะนำแผนนี้เข้าสู่ที่ประชุม เจ ซี อาร์ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อฝ่ายเมียนมาเห็นชอบก็จะร่วมกันสำรวจพื้นที่อีกครั้งและกรมการทหารช่างและกองทัพภาคที่สามกองทัพบกของไทยจะสรุปแผนพัฒนาเสนอต่อ เจ ซี อาร์ เพื่อให้มีการอนุมัติงบประมาณซึ่งคาดว่าฝ่ายไทยจะออกเองทั้งหมดเบื้องต้นประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อนำมาขุดลอกโดยเฉพาะ คาดว่าจะเริ่มขุดลอกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้แล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันนอกจากนี้ยังจะมีการติดตั้งระบบเตือนภัยในเขตประเทศเมียนมาสามจุดและที่สะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่งฝั่งไทยอีกหนึ่งจุด ในเวทีเสวนาเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับภัยพิบัติที่เทศบาลตำบลแม่สายจัดโดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพบว่าแม่น้ำสายท่วมใหญ่เกิดขึ้นจากความกดอากาศต่ำทำให้มีฝนตกแช่ในประเทศเมียนมาเมื่อมีพายุหลายลูกพัดผ่านโดยเฉพาะพายุยางิจึงสร้างความเสียหายอย่างหนักดังกล่าว
ปัญหามันคืออย่างที่เราทราบนะครับมันเป็นช่วงของหย่อมความกดอากาศต่ำมันเข้ามาบวกกับมีพายุสองสามลูกติดเข้ามาหนักๆก็คืออย่างนี้ แล้วมันผ่านเข้ามาเสร็จมันไปมันไปกระจุกตัวอยู่ บริเวณพม่าตอนบนเหนือเราขึ้นไปเนี่ย นะครับเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันที่ที่เราได้ยินศัพท์ใหม่ขึ้นมาในปีนี้เรนบอม ตกแช่ ตกแช่ตกไม่แรงตกไม่นานแต่มันตกแช่ ชั่วโมงเดียวตกสองร้อยกว่ามิลครึ่งหนึ่งอะครับในชั่วโมงเดียว พอตกมาแล้วยังไงทางตอนบนอย่างที่เราทราบ มันก็ดีอย่างหนึ่งพอเกิดเหตุการณ์อุทกภัยที่เราเห็นทำให้ประชาชนตื่นตัว ไอ้ Google Map มันก็จะเป็นเหมือนเขาหัวโล้นหมดในฝั่งตรงข้าม นะฮะมันเกิดพอฝนตกหนักมันก็ ไม่มีตัวกรองอุ้มน้ำที่เป็นต้นไม้ที่เป็นป่า ที่เป็นป่า ไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำไม่มีอ่างไม่มีเขื่อนไม่มีอะไรทั้งไหน ตกเท่าไหร่ลงมาเท่านั้นแถมไม่ได้มาแต่น้ำมันก็เอาตะกอนเอาดินโคลนลงมาด้วย มาน้ำสายตั้งแต่เข้ามาในเขตมาจนถึงเราเนี่ยช่วงน้ำน้ำสายที่อยู่ในบ้านเราประมาณสิบห้ากิโลนี้ ที่เราเห็นอยู่ครับ สภาพลำน้ำมันมันหมดแล้ว มันไม่มีความเป็นสภาพของลำน้ำที่มีความลึกมีความกว้างอะไรแบบไหน
อย่างไรก็ตามแนวทางแก้ไขปัญหาได้ทำให้ชาวบ้านบางส่วนที่อาศัยและค้าขายอยู่ริมฝั่งเกิดความกังวลว่าจะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะจากโครงการสร้างพนังกั้นริมฝั่งเพราะอาจทำให้ต้องสูญเสียที่ดินและอาคารจากริมฝั่งเข้ามา สามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เมตรซึ่งปัจจุบันพบมีผู้อาศัยในเขตเวนคืน แปดร้อยสี่สิบสาม รายเป็นอาคารที่มีกรรมสิทธิ์ที่ดินเช่นโฉนดหรือนสสามเป็นต้น จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หลังที่ราชพัสดุ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หลัง และที่สาธารณะกว่า ห้าร้อยแปด หลัง
จริงๆที่อยู่ตรงนี้ที่ชาวบ้านมากันเนี่ยมากันเยอะแยะเนี่ยคือ เขามีความกังวลเขามีคำถามเยอะมากในหัวว่า มันมีแผนวันที่นายกมาแล้วมีการเสนอแผนให้นายกที่จะเวนคืนที่ระยะ สามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เมตรอะค่ะ วันนั้นนะเชื่อว่าชาวบ้านอ่ะกลางคืนนอนไม่หลับกันเลย ความดันขึ้นความดันลงกันทั่วหน้า ที่ท่านเอ่อที่มีคนแนะนำว่ามันยังเป็นแผนที่ยังไม่ได้ เอ่อเข้าครม.หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นแผนที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว เรา เราอยู่ด้วยความหวาดกลัว เอ่อ ผู้ใหญ่อะค่ะ ที่ ทำแผนหรือทำอะไรเนี่ย ขอให้ท่าน อย่างแรกคือ ฟังฟังถ้าถ้าทำแผนเนี่ย ขอให้ท่านลงมา คุยกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก่อน ทำความเข้าใจกับประชาชน แล้วก็อธิบาย ผล เสียผลได้อะไรเงี้ยซึ่งเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่จะเวียนคืนน่ะ เราเข้าใจนะคะ เราพร้อมที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะ ป้องกันน้ำท่วม แต่ว่าเราไม่รู้ว่าต่อไปอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย มีแต่การคุยกันในกลุ่มหมู่บ้านชาวบ้านคุยกันว่า เออเขาจะให้ไปอยู่ที่นี่ เออไม่ใช่นะอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นการถกเถียงกัน มันอยู่ด้วยความ ไม่มีอะไรเลย
เราเหมือนโดนอะไรกระแทกบ้องหูซ้าย เรายังไม่หายมึนเลยนะครับตอนนี้โคนบ้านเคลียร์ยังไม่เสร็จ อะไรไม่รู้จะมากระทบบ้องหูขวาอีกแล้ว อันนี้ช่วยตอบให้ชัดเจนหน่อยนะครับ
เกี่ยวกับกรณีนี้ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคหนึ่งบอกว่าหลัง เจ ซี อาร์ อนุมัติอย่างไรก็จะต้องเร่งทำการขุดลอกทันทีเพราะแม่น้ำสายในปัจจุบันไม่อยู่ในสภาพรองรับปริมาณน้ำได้มากอีกแล้วเพราะเต็มไปด้วยตะกอนดินโคลนที่ถูกพัดมาจากน้ำท่วมครั้งก่อนหากมีฝนตกลงมาก็จะเอ่อล้นเข้าท่วมทันทีอย่างไรก็ตามกรณีก่อสร้างพนังกั้นจะยังไม่มีการดำเนินการในช่วงแรกเพราะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ออกแบบใหม่จากพนังชั่วคราวให้เป็นแบบถาวรและไม่ให้กระทบกับชาวบ้านที่อยู่ในแนวเวนคืนจำนวนแปดร้อยกว่ารายดังกล่าวด้วย
เริ่มจากตอนที่ที่ผมบอกพอเริ่มมีนโยบายว่าจะต้องแก้ไขปัญหา พอตั้งมาเสร็จปั๊บ ให้มีการสำรวจพื้นที่ในระยะเร่งด่วนคือขุดลอกลำน้ำสายก่อน นะครับอันนี้ระยะระยะเร่งด่วนที่เหลือจะเป็นระยะสั้นกลางยาวอย่างที่บอกนะครับสั้นกลางยาวคือภายในห้าปีตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของขุดลอกลำน้ำสาย ตอนนี้ที่เรามองไว้ว่าก็คือพอขุดเนี่ยมันต้องขุดทั้งลำน้ำซึ่งมันจะต้องได้รับ ความยินยอมเห็นชอบกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพราะมันเป็นลำน้ำระหว่างประเทศ ที่ที่จะมีคณะกรรมการที่เรียกว่า เจ ซี อาร์ ที่เราอยู่เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรคนเดียวไม่ได้ ดังนั้นไอการที่ที่เราเสนอไว้รัฐบาลไทยเนี่ยมองว่าจะขุดลอกเนี่ย ก็มอบหมายให้ทางทางทหารเนี่ย สำรวจ ก่อนที่จะลงสำรวจเรายังเรายังลงไม่ได้เลยต้องคุยกับเขาก่อนว่า ต้องมาลงสำรวจร่วมกันนะ เพราะนั้นตอนนี้ที่ที่สำรวจออกแบบมาเป็นการขุดลอกเอาปริมาณดินตะกอนเนี่ยขึ้น ตลอดลำน้ำสายประมาณสิบห้ากิโลในช่วงช่วงแรกเนี่ยนะครับเพราะนั้นถ้าถามว่าสองฝั่งตรงเนี้ย ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรื้อนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรื้อไอ้ช่วงแรกเนี่ยเอาปริมาณตะกอนเนี่ยขึ้นก่อน แล้วถามว่ามันจะจบแบบไหนระยะเท่าไหร่ยังไง วันที่สิบเก้า ยี่สิบนี้ จะมีการประชุมเนี่ยของคณะ เจ ซี อาร์ ชุดชุดใหญ่ที่ที่ผมนำเรียนไปว่าทั้งประเทศไทยและทั้งพม่าร่วมกันเนี่ยที่เราต้องประชุมร่วมกันจะไม่ได้ส่งผลกระทบออกมาในถึงตรงตรงตรงข้างที่ว่ายังไม่ได้รื้ออะไรอันนี้เรื่องขุดลอกในระยะแรกเพราะวันนั้นที่นำเสนอ ว่าเนี่ยเป็นรูปแบบที่ว่าจะทำแต่มันมีแบบนี้หนึ่ง สอง สามมีผลกระทบท่านนายก ที่พี่สื่อบอกแหละอยู่ข้างๆมองเห็นอยู่แล้วว่าท่านนายกบอกว่า ให้กลับไปให้กรมโยธากลับไปทบทวนไปดูร่วมกับทางกรมเจ้าท่า มีทั้งอะไรนะธนารักษ์อะไรต่ออะไรเนี่ยที่เกี่ยวข้อง อย่าให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบ ทั้งแปดร้อยกว่าครัวเรือนที่อยู่ในเขตทีนี้มันจะมีเขตอีกถ้าในเชิงลึก มีทั้งมีเอกสารสิทธิ์ไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรแบบไหนยังไงในเชิงลึก ที่เราเรารู้กันอยู่ครับพี่พี่อยู่กันอยู่พี่รู้อยู่แล้วว่าแม่สายพี่เนี่ย ตรงไหนมีเอกสารสิทธิ์ตรงไหนไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรท่านนายกก็บอกว่าให้ไปทบทวน เพราะนั้นไม่ใช่ว่ามันจะต้องดำเนินการตามนั้นเป็นการเป็นการออกแบบศึกษามาที่เอามานำเสนอ ส่วนสทชเนี่ยนำเสนอคือพอเขาเขาให้มอบหมายศึกษาเสร็จเอามาเสนอเพื่อนี่ครับเพื่อให้ท่านนายกมองว่าตรงนี้มันต้องกลับไปทบทวนอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าเสนอไปปั๊บต้องทำเลย นะครับและอย่างที่บอกมันเป็นโครงการระยะ เร่งด่วนสั้นกลางยาว เร่งด่วนคือขุดลอกลำน้ำสายก่อนเพราะอะไรครับเดี๋ยวถ้าเกิดฝนมาใหม่ เรายังไม่ได้ทำเป็นอีกแล้วจะหนักกว่าเก่าด้วยซ้ำเพราะอะไรครับก่อนหน้านี้มันยังพอมีมีมีรับตะกอนได้แต่ตอนนี้เรารู้อยู่แล้ว หลังจากวันนั้นมาอีกไม่กี่ ไม่กี่วันใช่ไหมก่อนก่อนหมดฝนเนี่ย ตกนิดเดียวเองอะ ท่วมแหละ เพราะอะไรครับเพราะในลำน้ำมันหมดศักยภาพไปแล้ว มันมีแต่โคลนมีแต่ตะกอนหมดในท่อเราก็ไม่มีไม่มีที่จะรับน้ำได้แล้วเพราะนั้นเร่งด่วนคือภายในมีนาเนี้ย จะต้องทำการขุดลอกเอาตะกอนเนี่ยขึ้นเพื่อรองรับในฝนที่จะมาใหม่ นี่คือระยะเร่งด่วน ส่วนในระยะหนึ่งปี หนึ่งปีตอนนี้ติดตั้งระบบเตือนภัย นู่นนี่นั่นไปซ่อมไปพร้อมที่กรมทั้งแถวทั้งแถวเนี่ย
ปัจจุบันทั้งไทยและเมียนมาต่างเร่งแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ ซึ่งก็จะเป็นต้องทำ แต่ปัญหาที่ต้นเหตุเป็นที่น่าสงสัยว่าเกิดขึ้นในเขตสหรัฐว้า เพราะเมื่อเดือนตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ก่อนน้ำท่วมเพียงไม่กี่เดือน ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายได้รับทราบข่าวสารว่ามีกลุ่มทุนจีนได้สัมปทานทำเหมืองแร่ในเขตปกครองพิเศษที่สอง สหรัฐว้าหรือว้าแดงที่บ้านแม่จกและบ้านนายาว จังหวัดเมืองศาสตร์ห่างจากอำเภอแม่สายและจังหวัดท่าขี้เหล็กไปทางทิศตะวันตกประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีเหมืองแร่แมงกานีสและสังกะสีอีกสองแห่งที่บ้านน้ำปรุงใหม่หรือน้ำพุร้อนใหม่เขตเมืองไฮ แต่ละแห่งสูบน้ำจากแม่น้ำสายและสาขาเพื่อนำมาชะล้างดิน มีการสร้างผนังกั้นน้ำ เมื่อน้ำฝนมีมากทำให้ทั้งน้ำและดินไหลบ่ามุ่งสู่เขตชุมชนผ่านป่าเขาในรัฐฉานที่แทบไม่เหลือป่าไม้จนสร้างหายนะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เป็นพื้นที่สาธารณะทั้งทั้งหมดตรงนี้เลยครับในบริเวณตรงนี้ครับ ซึ่ง เพราะว่าอย่างไงเนี่ยมันก็จะโดนในลักษณะดินโคลนถล่มเข้ามาอีกนะครับขออนุญาตถัดมาครับแต่สิ่งที่จำเป็นณขณะนี้ก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการติดตั้งระบบโทรมาตรนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยมีการติดตั้งไปแล้วอยู่สี่จุดนะครับโดยที่เพื่อนพึ่งพายำยากกับทางสสนได้ดำเนินการที่จะมาติดตั้งตรงนี้แล้วก็สามารถใช้ได้เราก็เป็นการที่บริการที่จะ แจ้งเตือนในประเทศพม่าด้วย
อย่างนี้อย่างนี้เราเรามีสิทธิ์ไหมคะที่ว่าพอสมมติว่าเรารู้แล้วว่าน้ำจะท่วมเนี่ยตอนช่วงเดือนแบบตุลาหรือว่าก่อนกันยาอะไรเงี้ยเราจะ test อีกทีได้ไหมว่ามัน work ชัวร์ๆอันเนี้ยก็ทำทำ
อ่าได้อยู่แล้วครับอันตรงนี้บริการอยู่แล้วครับตรงนี้
ทำ station